สวัสดีครับพี่น้องที่รัก วันศุกร์แล้วนะครับ ชีวิตเร็วเนาะ เมื่อวานเราคุยกัน เกือบสอน ไม่ทัน เสร็จก็พายุมาอย่างแรงไฟก็ดับถ้ามาก่อนหน้านั้น สงสัยพี่น้องไม่ได้ยิน เพราะว่าอินเทอร์เน็ต เสีย สวัสดีครับโคจิมาก็มา <laughs> เมื่อวานเราคุยกันเรื่องว่าเป้าหมายเราไม่ใช่ว่าทำจิตใจให้ว่างหรือชีวิตให้สะอาดแบบ ไม่มีกิเลสตัณหานั้นไม่ใช่แค่เป้าหมายของเราแต่ว่าเป้าหมายของเราคือเต็มไปด้วยพระวิญญาณเต็มไปด้วยความรัก การที่เราพยายามตัดความอยากมันก็เหนื่อยเปล่าๆอย่างนั้นนะก็ให้ เติมความอยากคืออยากรู้จักพระเจ้าอยาก มีความรักมากขึ้นกับพระองค์มีความรักให้กับผู้อื่นมากขึ้น และความรักตรงนั้นจะเผา เรื่องไร้สาระออกจากจิตใจเพราะเขาจะไม่มีเวลาทำสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าใจคุณเต็มร้อย กับพระเจ้า อาเมนไหมครับ โอเควันนี้ก็จะเป็นบทที่ วันนี้จะจบบทที่12ข้อ46เมื่อพระเยซูกำลังพูดกับฝูงชนอยู่นั้น แม่และน้องๆของพระองค์ได้มา รออยู่ข้างนอก อยากที่จะพูดกับพระองค์ มีคนมาบอกพระองค์ว่าแม่และน้องๆของอาจารย์มายืนอยู่ข้างนอก อยากจะพูดด้วยครับ พระเยซูถามเขาว่ารู้ไหมว่าแม่และพี่น้องของเราเป็นใคร แล้วพระองค์ก็ชี้ไปที่พวกศิษย์ของพระองค์แล้วพูดว่า พวกคุณนี่ไง ที่เป็นแม่และพี่น้องของเรา คนที่ทำตามใจพระบิดาของเราที่อยู่บนสวรรค์ คนนั้นแหละคือพี่น้องชายหญิงและแม่ของเรา งั้นนะครอบครัวของพระเยซูไม่ยอมรอให้พระเยซูสอนเสร็จ เขาคิดว่าพระเยซูจะต้องออกมาคือ ไม่ต้องสอนเสร็จก็ต้องออกมาต้อนรับแขกต้อนรับครอบครัวตาม ประเพณีหรือค่านิยม ว่าญาติมันสำคัญมาก พระเยซูมีน้องชาย4คนเรารู้ชื่อด้วยว่าชื่อยากอบโยเซฟ ยูดาสกับซีโมน อันนี้อยู่ในหนังสือมาระโก แล้วก็มีพวกน้องสาวด้วย แต่ว่าในยอห์นบทที่7ข้อ5บอกเราว่า น้องชายของพระเยซูช่วงนี้ ยังไม่เชื่อใน เขามา เพราะว่าได้ยินว่าพระเยซูไม่มีเวลาแม้แต่จะกินข้าว แล้วเขารู้สึกว่าโอ้นี่บ้าแล้ว เมื่อครอบครัวของพระเยซูได้ยินข่าวนี้ก็พากันมาเพื่อจับตัวพระองค์กลับบ้าน เพราะคิดว่าพระองค์เป็นบ้าไปแล้ว อันนี้อยู่ในมาระโกบทที่3ข้อ20ข้อ21เขาอาจจะเป็นห่วงคิดว่าโอ้ไม่มีเวลากินข้าวก็อันนี้บ้างาน หรืออาจจะคิดแบบว่าโอ้นี่เริ่มเสียสติแล้วอ่ะไปกวนโมโหไปยุแย่กับพวก อาจารย์ทางศาสนาโดยอาจจะไม่รู้ว่าพวกนั้นกะจะฆ่า น้องพี่ชายของเราแล้วไปช่วย หรืออาจจะได้ยินคำสอนบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามันเวอร์มัน ทำตัวใหญ่ไปหน่อย แต่เพราะสาเหตุอะไรก็ไม่แน่ใจเขาก็มาแล้วก็จะจับพระเยซูกลับบ้าน ก็ไม่แปลกเพราะว่า บทก่อนเราเห็นแม้แต่ยอห์นทำพิธีจุ่มน้ำก็เกิดความสงสัยได้ไม่ค่อยเข้าใจในงานที่พระเยซูทำ ก็แม่กับน้องพวกน้องชายก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน และพวกเราอ่ะ เรามาเพื่อสั่งพระองค์ หรือมาเพื่อฟังพระองค์ เรามาเพื่อนำพระองค์ ให้ไปในทางที่เราคิดว่าดีที่สุด หรือเรามาเพื่อให้พระองค์นำเราในทางที่พระองค์คิดว่าดีที่สุด เราเห็นว่าพระเยซูเป็นแบบอย่างที่ดีคือพระเยซูสอนไปแล้วว่าศัตรูของ ลูกศิษย์ของพระองค์จะเป็นครอบครัวของเขานั่นเอง คนที่รักพ่อหรือแม่ของตัวเองมากกว่าเรา ไม่เหมาะที่จะเป็นศิษย์ของเราคนที่รักลูกชายหรือลูกสาวของตัวเองมากกว่าเราก็ไม่เหมาะที่จะเป็นศิษย์ของเรา แล้วพระเยซูก็โดนเหมือนกันแล้วก็วางแบบอย่างที่ดีคือ เอาพระเจ้ามาก่อน การตามใจพระบิดาสำคัญยิ่งกว่าการตามใจครอบครัว อับราฮัมตามเสียงของพระเจ้าก็เลยออกจากครอบครัวของเขา โลท ครอบครัวไม่เข้าใจ พวกลูกเขยไม่ยอมออกจากโซโดม ภรรยาไม่ยอมเชื่อฟัง คำเตือนจากทูตสวรรค์ โยเซฟก็โดนพี่น้อง ขาย เดวิดก็โดนพี่น้องต่อต้าน อย่างนั้นพระเยซู ก็โดนพี่น้องต่อต้านเหมือนกัน แล้วพี่น้องเป็นยังไง เมื่อคุณมาเป็นศิษย์ของพระเยซูครอบครัวต่อต้านไหม คิดว่าหลายคนก็โดน สำหรับผมก็ไม่ได้โดนหนัก ครอบครัวฝ่ายแม่ไม่เชื่อไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่ก็ไม่ได้ต่อต้านอะไรเท่าไหร่ แต่ถึงพี่น้องจะโดนก็อยากจะให้พี่น้อง จำเอาไว้ว่าพระบิดา อยู่กับเรา การที่เราเชื่อฟังพระองค์ก็ทำให้เราอยู่ในครอบครัวของพระองค์ หรือท่องสดุดีบทที่27ข้อ10ที่บอกว่าถึงแม้พ่อแม่จะทิ้งข้าพเจ้าไป แต่พระเยเวห์ ก็จะรับเลี้ยงข้าพเจ้า คำถามว่าใครเป็นแม่ใครเป็นพี่น้องมันฟังแล้วมันสะดุ้ง ในสังคมนั้นเขาถือว่าเรื่องนี้สำคัญมาก เป็นอยู่ในธรรมบัญญัติ10ประการคือให้เคารพบิดามารดา ในสังคมไทยก็คงจะเช่นเดียวกัน ถ้าไปถามว่าแม่เราคือใคร คนไทยบอกว่าพ่อแม่เป็นพระที่บ้านน่ะ งั้นน่ะ สิ่งที่ บาป แย่ที่สุดก็คือเนรคุณ ไม่รู้จักบุญคุณของพ่อแม่ที่เลี้ยงดู เราควรจะเคารพพ่อแม่แต่เราควรจะ ก้มกราบนมัสการยกย่องพระองค์เป็นองค์เจ้าชีวิตเพียงผู้เดียว พระเจ้าก็ต้องมาก่อน คนที่ทำตามใจพระบิดาของเราที่อยู่บนสวรรค์คนนั้นแหละคือพี่น้องชายหญิงและแม่ของเรา พระเยซูไม่ได้บอกว่าคนที่มีเชื้อสายยิวเหมือนเรานั่นแหละ เป็นพี่น้องของเราแท้จริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเชื้อชาติ และพระเยซูเราไม่ควรจะคิดว่าคนที่มีความคิดทางการเมืองเหมือนเราก็คือกลุ่มเรา และเราไม่ควรจะคิดว่าคนที่ประชุมกันใน โบสถ์หรือตึก ที่มีป้ายเขียนว่าคริสตจักรของพระคริสต์นั่นแหละคือพี่น้องของเรา คริสเตียนทุกคน เป็นพี่น้องของเรา การเป็นคริสเตียนหรือการเป็นพี่น้องมันไม่ได้เป็นเรื่องความเชื่อที่ถูกต้องอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องการเชื่อฟังพระบิดา เรามีครอบครัวใหม่ ส่วนใหญ่ครอบครัวนี้ น้อยครั้งในพระคัมภีร์ที่จะเรียกว่าคริสเตียน พวกเราสมัยนั้นบางครั้งก็เรียกว่าบรรดาผู้เชื่อ ที่เจอบ่อยกว่านั้นคือพวก ลูกศิษย์ แต่ที่เจอมากที่สุดคือคำว่า พี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ให้เรามีพี่น้องเยอะแยะมากมายทั่วโลก แล้วก็ให้เรามีความรักกันเป็นครอบครัวเดียวกัน สุดท้ายเราเห็นว่า ในฮีบรูบทที่2ข้อ11บอกว่าทั้งพระเยซูผู้ทำให้คนบริสุทธิ์และคนที่พระองค์ทำให้บริสุทธิ์ ด้วยต่างมาจากครอบครัวเดียวกันพระเยซูเลยไม่อายที่จะเรียกพวกเขาว่าเป็นพี่น้องของพระองค์ พระเยซูไม่อาย ที่จะเรียกเราว่าเป็นพวกน้องๆของพระองค์ งั้นน่ะอย่าให้เราอาย พระเยซูผู้เป็นพี่ชาย พี่คนโตในครอบครัวนี้ เราอยู่ในราชวงศ์ก็น่าจะภูมิใจ กับครอบครัวของเรา ตอนนั้นแม่และน้องๆก็ไม่เชื่อในพระองค์หรือไม่เข้าใจในพระองค์ แต่ว่าต่อมาเราเห็นว่า กลับเชื่อ แม่ก็อยู่ตอนที่อธิษฐานในวันที่พระวิญญาณลงมาอยู่บนทุกคน แล้วก็ยากอบกลายเป็น ผู้นำที่คริสตจักรที่เยรูซาเล็ม ยูดาห์ หรือยูดก็เขียนจดหมายฉบับหนึ่งอยู่ท้ายๆของพระคัมภีร์ใหม่ งั้นนะถ้าบอกว่าผม จะไม่เป็นคริสเตียนเพราะว่าครอบครัวจะไม่ยอมรับและผมรักครอบครัวมาก ก็ขอให้เรียนแบบพระเยซู พระองค์ไม่ยอมครอบครัวแต่ต่อมาครอบครัวได้ยอมพระองค์ ก็วันนี้อาจจะสั้น นิดนึง แต่ก็วันอื่นผมก็พูดเกิน อย่างนั้นนะโดยเฉลี่ยก็ยังเป็น15นาทีนะครับ แล้วก็พอดีมากแบตเตอรี่ของผมจะหมดหวังว่ายังเห็นหน้าผมนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ